ครับ ตอนนี้อยู่ที่ตึก JTC นะครับ พอดีทำงานอยู่ที่ตึก JTC JTC ก็จะเป็นตึกที่ มีทั้งออฟฟิศ มีสำนักงาน แล้วก็ชั้นเนี้ย ชั้น G ก็จะขายพวกจิวเวลรี่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมจิวเวลรี่ มีเพชร มีพลอย มีเครื่องประดับมากมายนะครับ ส่วนใหญ่คนขายก็จะเป็น คนต่างชาตินะ อินเดียนะครับ ปากี มีเพชร มีพลอยที่สวยทั้งนั้นเลยครับ ใครที่ ชอบความสวยงามนะ เชิญที่ตึก JTC นะครับ นี่ครับ สวยๆ มีหยกก็มี มีพลอย มีเม็ดเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวพาไปดูครับ คนเยอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ร้านเครื่องประดับที่เราจะมาซื้อ พวกเพชรพวกพลอยเอาไปทำแหวนอะไรเงี้ยครับ นี่เป็นไงครับ สวยไหมครับ มีทับทิม มีหยก มีพลอย โอ้โห เม็ดเบ้อเร่อเลย เนี่ยครับ ก็จะมีโชว์ไว้ ที่ร้านเขานะครับ เนี่ยครับ สวยมาก นี่ครับ อยากได้สักก้อนหนึ่ง เอาไปทำหัวแหวนเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นร้านทอง เอาทองเคนะครับ เป็นเครื่องประดับแหวน ทองเค 18K เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหยกนะครับ เป็นหยก พลอยสีเขียว นี่ครับ นี่ร้านนี้ก็สวยครับ เม็ดเบ้อเร่อเลย ชอบ นี่ครับ สนใจมาที่ตึก JTC นะครับ ราคาก็ เห็นเขาบอกไม่แพงนะ แต่ไม่เคยซื้อ เดินดูอย่างเดียว เดี๋ยว พาไปชม เสร็จละ เดี๋ยวออกไปกิน <coughs> ร้านประจำนะครับ เป็นร้านของอินเดีย เขาขายอาหารอินเดียนะครับ เป็นประเภท ชาอินเดีย แล้วก็ขนมขบเคี้ยวนะครับ พวก พริกทอดอะไรเงี้ยครับ เป็นอาหารอินเดียแบบกิน ทอดแล้วกินได้เลย มาซื้อบ่อยครับร้านนี้ ซื้อประจำ ชาเขาอร่อย ใช้ได้ครับ นี่ร้านนี้ คนขายเขาก็จะเป็นคนอินเดียนะ เป็นคนอินเดียแต่ว่า
สวัสดีครับ ขอชาหนึ่งแก้วครับ
ก็พูดไทยได้ สื่อสารไทยได้
ชาแก้ว
นี่ผมจะสั่ง ชาอินเดีย1แก้วนะครับเป็นแก้วใหญ่นะ แก้วใหญ่ก็แก้วละ20มีเบอร์เกอร์ด้วยครับอันนี้จะเป็นอาหารมังสวิรัตินะเนี่ยพริกหยวกทอดพริกใหญ่เม็ดใหญ่มาก แล้วก็ด้านในก็จะเป็น พวก มันฝรั่ง เครื่องเทศต่างๆของอินเดียเขา อร่อยครับ ถ้าคนที่กินมังนะ ก็ไม่มีเนื้อสัตว์ครับอันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ แต่ชาอินเดียหอมมากนะครับเนี่ยแก้วละ20ร้อนๆเลย
คุณครับ โอ้ร้อน ร้อนร้อนร้อน
มาครับเดี๋ยวมาชิม นี่ครับชาอินเดีย มาชิมกันครับ เอา